สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยดอกซากุระสวยๆนะคะ ที่ รัฐ มิสซูรีนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมืองเซนต์หลุยส์นะคะ ตอนนี้เดือนเมษายน สองพันสิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ ดอกซากุระเริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ ดูใกล้ๆเนาะ สวยเนาะ ไหมคะ สวยมากเลย กำลังบานยังไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าก็คือสวยแล้วนะคะ นี่ cherry blossom นะคะ หรือดอกซากุระนั่นเองนะคะ นี่ สวยมาก เสียงนกด้วยนะคะ อืม นี่ สวย อืม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ะ AngieTja นะคะ Madam อเมริกา สวัสดีค่ะ